สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้จะชวนทุกคนมาตัดคะน้าค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ เมื่อตอนครั้งแรกต่ายไม่ได้พามาตัดเนาะอันนี้ก็คือจะพามาตัดรอบ2เลยนะคะ หลายๆต้นนะต่ายตัดไปกินแล้วนะคะ อย่างต้นนี้นะคะนี่ค่ะรอยตัด ครั้งแรกนะคะ แล้วเขาก็แตกมาให้2ฝั่งแบบนี้เลยนะ กำลังอ่อนๆค่ะกำลังอร่อยนะ ใครชอบกินอ่อนๆนะคะ ก็ตัดไปได้เลยนะคะ จะได้ไม่แก่มากเนาะ นี่ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดออกมาอีกนะคะ เนี่ยทางนี้เขาก็ออกมาแล้ว แต่ว่ายังเล็กไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้โตกว่านี้ก่อน ทางนี้ค่ะ มาตัดฝั่งนี้กันนะคะ นี่ค่ะ กรอบๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใบคะน้าของเรานะคะ กรอบมากๆเลย นี่ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวต่ายจะรอ ฝั่งนี้เขาก็งอกออกมานะคะ ตัดไปเลยดีกว่าเนาะ อ้าวตัดไปเลยค่ะ แต่ว่าต้นนี้นะคะยังเล็กอยู่นะ ฝั่งนี้ยังเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ ร่องรอยการตัดไป ครั้งนี้ที่ต่ายมาตัดเนี่ยเป็นครั้งที่2นะคะ รอบ2แล้วค่ะ ก็จะมีแบบโดนหนอนกัดกินบ้างนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ใบก็จะมีเป็นรูนะ เป็นธรรมดานะคะ ทุกคนเจอปัญหานี้กันทุกคนค่ะ ต้นนี้รอบที่แล้วยังไม่ได้ตัดนะคะ นี่คือครั้งแรกค่ะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใบคะน้าก็จะงามแบบนี้นะคะ นี่ต้นนี้ค่ะ ร่องรอยการตัดนะคะนี่ค่ะ เนาะอันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้ว ได้2ฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะ นี่ค่ะ ทางนี้ยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ก่อนอีกสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาตัด ทางนี้ก็จะเป็นคะน้าที่ปลูกอยู่ในล้อยางนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ร่องรอยการตัดไปนะ เมื่อครั้งก่อนนะคะ คราวนี้เราก็มาตัดอีก นี่ ก็เหลือใบเขานะคะ ให้เขาได้สังเคราะห์แสงต่อนะ เหลือบางส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ บางใบเนี่ยต่ายก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะต่ายก็เจอปัญหาเหมือนกันนะ เหมือนกับทุกคนที่ปลูกพืชผักเลยนะคะ ก็พยายามดูแลบำรุงรักษานะคะ อันไหนเป็นรูนะ อย่างเงี้ยแต่กินได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ อันไหนไม่สวยจนเกินไปก็จะเด็ดออกค่ะ เนี่ยค่ะ อวบๆนะคะ แข็งแรงกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคะน้าที่เราได้ในวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บผักสดๆนะคะ ยามเช้าแบบนี้นะคะ นี่ได้เยอะเลยนะทุกคน 2 กระบะนะคะ 2 กระบะปลูกกับ 1 ล้อยางค่ะ นี่ค่ะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใบไหนไม่สวยนะคะ เราก็เด็ดออกได้นะ ต่ายเองก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ อย่างใบนี้นะ เป็นรูมีแมลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางใบนะคะ เหลืองโทรมแบบนี้นะ เราก็ค่อยๆบำรุงดูแลรักษาไปนะคะ หลังจากตัดคะน้าเสร็จแล้วเนี่ย ต่ายก็จะโรยปุ๋ยคอกหมักไปสักนิดหน่อย แล้วก็รดน้ำตามนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ชวนมาเก็บผักคะน้าสดๆกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมว่าการเก็บคะน้าเนี่ยเราสามารถเก็บกินได้หลายรอบนะ ทุกคนฝากไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย